เมื่อวานเจอเจ้าของมายายก็ไม่กล้าให้กลัวว่า
อืม
เอาอาหารเม็ดให้เขาก่อน
อืม
เมื่อวานพกมาเจอเจ้าของเขา
<laughs> อยู่แล้วมันไม่เห่ามันไล่
มันไม่เป็นไรหรอกเพราะว่าเรียกเขามาแล้วเขามาเลย มีอาหารเม็ดให้วันนี้ จะได้กินกันเหรอทีนี้มาทีนี้ ไหนอีกตัวหนึ่งหายไปไหน ตัวหนึ่งไปไหน จะแย่งกันหรือเปล่าเนาะเดี๋ยวก่อนแยกแบ่งกันก่อน กินเป็นไหมเหรอ นี่หนูมากินให้เอ้า ตัวแย่งกันเขากินไม่เป็น กินอาหารเม็ดไม่เป็น ลองกินดูอร่อยนะ นั่นแหละ ตัวหนึ่งหายไปไหน โอ้กินอาหารเม็ดไม่เป็น ใจให้กินแล้วไม่กินเลย เขากินไม่เป็น เขากินอาหารเม็ดไม่เป็น กินเป็นแต่ข้าวมั้งเนาะ น่าจะกินเป็นแต่ข้าว ไม่กินบอกมาเนี่ยกิน นี่ไง ไม่ต้องใส่เยอะหรอกเพราะเขากินไม่เป็น ไว้แค่นี้แหละ เอาไปให้ตัวอื่นมั่งเดี๋ยวไปเจอตัวอื่นอยู่ทางนู้นเดี๋ยวค่อยให้เขา ใส่ไว้แค่นี้นะตัวหนึ่งหายไปไหน เขากินเป็นแต่ข้าวนะน่าจะใช่นะอาหารเม็ดไม่กินแล้ว ทำไมไม่กินอาหารเม็ด เรายายใส่